ส่องความน่ารัก น้องเวทมนต์ ฉบับเต็ม ใบเตย เปิดไอจีให้ลูกสาวแล้ว เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่วันน้องเวทมนต์หรือเด็กหญิงดั่งต้องมนตรากุญชรลูกสาวสุดที่รักของแม่ใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามกับดีเจแมนพัฒนพลก็กลายเป็นขวัญใจพี่ใจพี่ไปแล้วรวมถึงพ่อแม่ที่เห่อลูกสาวคนแรกหนักมาก ล่าสุดใบเตยดีเจแมนได้สร้างอินสตาแกรมไว้ให้น้องเวทมนต์แล้วด้วย ไว้เก็บภาพความทรงจำและพัฒนาการความน่ารัก ซึ่งใช้ชื่ออินสตาแกรมว่า แอท บี เอ บี วาย ขีดล่าง วี เอ ที อี เอ็ม โอ ตามแคปชั่นของใบเตยที่ฝากลูกสาวไว้ว่า หนูชื่อเวทมนต์เด็กหญิงดั่งต้องมนตรากุญชรค่ะฝากเนื้อฝากตัวฝากอีกของหนูด้วยนะคะ เข้าไป follow หนูกันเยอะๆนะคะ แอท บี เอ บี วาย ขีดล่าง วี เอ ที อี เอ็ม โอ เอ็น น้องเวทมนต์น่ารักน่าชังมากๆจริงๆฉายแววสวยตั้งแต่เด็กหน้าตาจิ้มลิ้มทั้งจมูกโด่งและผมดกดำทำพี่ป้าน้าอาหลงน้องเวทมนต์กันหมดแล้ว อย่าลืมไปกดติดตามและลองไปส่องรูปน่ารักน่ารักของน้องเวทมนต์กันเลยจ้า